กลับเราก็จะมาแวะ สวนอาหารนะคะ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าทางเขาพี่น้องเอ้ย ทางเขาแคบ ตอนนี้ลูกสาวจอดรถอยู่นะคะ พ่อก็ดู เปิดได้ไหมลูก <laughs> 可以吗？你从这边出来。 <laughs> คนขับออกรถไม่ได้
没有气哦。
对เรามาภัตตาคารหรือว่าสวนอาหารไทยนะคะ อยู่ taiwan เขตเมืองพิงตง ขากลับก็จะมากินข้าวก่อน ให้ชมบรรยากาศ โอ้ นี่ให้ชมบรรยากาศ เป็นซุ้ม 从哪里妹妹นี่นะคะ มันเป็นเรือนไทย ให้ชมบรรยากาศเรือนไทยใน taiwan ก็มีเด้อพี่น้องเด้อให้ชมบรรยากาศ เขาจัดได้สวยงามมาก เราต้องมา จองที่นั่งก่อนเลยจ้ะ เพราะว่า ต้องรอคิว รอคิวที่นั่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีรูปช้างด้วย 那个念什么二姐？
新罗湾，
新罗湾。
这是泰国有一个地名啊，
哦，新罗
新
湾
罗，新罗，
是在哪里？在哪里的泰国？
有啦，新罗，看一下怎么念。
ให้ชมบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ยังรอซุ้มอยู่นะคะ ไม่มีที่นั่ง <laughs> เราจะยืนรอที่ก่อนเด้อพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศรอบๆ เป็นรูปไทยแกะสลักไทย
没有。
小朋友的话，身高有超过120吗？
有，
两个都有。
嗯。
อันนี้เป็นทางเข้า ต้องซื้อบัตร
那这边会跟您收3位大人低收300，点餐可以全额折抵哦。
位置是自己找吗？还是？
会帮你们安排哦。
哦，好。
找您先，有想坐户外、室内？
你要坐户外还是室内？室内，室内有冷气，是吗？
看你。
对，室内有冷气，700找您哦。
哦，是呢。
坐室内。
室内吗？
嗯，要拍照再出来就。
嗯。
เราจองที่นั่งด้านในนะคะ จะได้มีแอร์เพราะเราร้อนมาก เดี๋ยวว่าขากลับก็ค่อยจะมาถ่ายบรรยากาศให้ชม ให้ดูบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศ ตอนนี้เขาก็จะพาเราไปที่จอง นี่เป็นเรือนไทยเลยจ้ะซุ้มเรือนไทย พาชมบรรยากาศเขตเมืองพิงตงเด้อจ้ะภาคเป็นภาษาโคราชเนี่ยนะนี่มีเรือนไทยอย่างงามงามพี่น้องเลยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่เลยจ้ะ เรามาเดี๋ยวมีรถตุกๆด้วย <laughs> มีรถตุกๆด้วย